สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะพามาดูนะคะว่าเราถมที่อีด้านขวามือของเราไปทำไมนะคะทำไมถึงมีเหตุผลถมนะคะบางคนเขาก็ว่าบ้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขุดออกเดี๋ยวมาถมกลับไปกลับมานะคะ ตอนขุดออกก็เสียตังค์ตอนถมก็เสียตังค์ถมครั้งแรกก็เสียตังค์นะทำไมถึงต้องถมไปไปถมมามานะคะ มันมีเหตุผลอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปฟังเหตุผลกันเลยนะคะ แล้วก็ไปดูที่ไปด้วย แล้วก็ป้าเพชรซี่ก็จะบอกเหตุผลไปด้วยว่าทำไมถึงขุดขุดถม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 ขุดขุดนะคะ คนบางคนเขาว่าเป็นบ้าหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูฟังเหตุผลกันนะคะ อู้นี่ they make farm อ่ะ Look wow I have area for farm. Farm I see look like ต้นหอม You know see they make new แล้ว them ก็ make ผักผัก a lot เออเดี๋ยว when we come back I show you เออบอจะเอามาไว้ในสวนนี่นะ ก็ นี่นะคะ ที่วันนั้นกำลังถมกันนะคะ วันนั้นกำลังถมกันตอนนี้นะคะ เขาถมเสร็จแล้วนะคะ ที่ตรงนี้คือตอนแรกนะคะ ก็เหมือนบ้านะคะ ขุดขุดถมถมอยู่นี่นะคะ อีตรงนี้คือตอนแรกก็ขุดมานะคะ หลังจากถมไปประมาณ 7 ปีนะคะ แล้วก็ขุดออกแล้วก็มาทำนาได้ปีเดียว ทีเนี้ยปัญหาค่ะทำไมเราถึง ตัดสินใจมาถมนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ เราทำนาไปแล้ว ทีนี้มันเหลือตรงนี้นาของป้าเพรชชี่มันมีอยู่นาอันเดียว ตรงนี้ทีนี้เวลาน้ำมันไม่มีที่ไปค่ะ มันเป็นแอ่งเห็นไหมตรงนี้น้ำจะเยอะมาก มันทำให้ข้าวมันสวยก็จริงนะคะ แต่ปัญหาคือข้าวมันแบบว่ามันล้ม แล้วทีนี้ได้ไม่กี่กระสอบได้ 4-5 กระสอบเองข้าวเปลือกนะคะ ไม่ใช่ข้าวสารนะคะ เราก็เลยตัดสินใจลุงคริสก็เลยบอกว่าให้ถมทำเป็นเขาจะปลูกสวน เดี๋ยวเราจะทำเป็นตรงเป็นเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้มีที่กว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ คือถ้าเกิดเราไม่ถมมันมีอยู่นาอันเดียวค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นนาญาติเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ตรงนี้ก็นาไม่ใหญ่ทีเนี้ยมันไม่มีน้ำไปเห็นไหมคะ ที่แฟนทางบ้านติดตามป้าเพชรซี่มาตลอดอ่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ มันมีอยู่ตรงเดียวแต่ข้าวมันงามมากเลยเนาะตรงเนี้ย ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ทำถมทำเป็นสวนผักดีกว่า หรือเราอาจจะทำเป็นอะไร เต็นท์อะไรในอนาคตนะคะ ก็เลยถมดีกว่าพอดีเข้ามาถมให้แม่ใหญ่เรา เขาเอาดินมาถม เราก็เลยให้เขาถมให้เราด้วยนะคะ นี่ค่ะโอ้โหพอถมแล้วมันก็จะดูใหญ่ดูกว้างขึ้นนะคะ ดูใหญ่ดูกว้างขึ้นแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ทีนี้ปลูกไปเลยนะคะ ปลูกมันพะยะค่าไปเลยนะคะ คือพื้นที่ได้เยอะขึ้น นี่คือเหตุผลทำไมเราถึงถมเขานะคะ เนี่ยค่ะป้าเพรชชี่ก็อธิบายไปแล้วนะคะว่า
ถ่ายวิดีโอไปหนังเนี่ย
ฮะ
ถ่ายวิดีโอไปหัวเบิ่ม
อ๋
เมื่อไหร่ดูสมมติขึ้น
อจะขึ้นแบบฝรั่งก่อนจ้ะ
คุณเอาฝรั่งเนี่ย
แล้วจังหลังจากอยู่ไปแล้วเพราะว่ามันก็ยังแล้วบ่ทันถึงเปอร์เซ็นต์เพราะบ่ทันได้เฮ็ดหัวแล้วก็บ่ทันได้ปูหญ้า กระบานี่เลี้ยง
เอาลูกปูยาย่างดีบ่เห็นหัวเราต้องปูยาย่างดีบ่นี่
จ้า แล้วหลังจากนั่นก็จังจะเลี้ยงคนอันนี้จะขึ้นแบบฝรั่งก่อนจ้าไปใส่ล่ะ สิไปใส่
พ่อไปลงสี
อ๋อจ้าจ้า
แก้ของน้ำ
จ้าจ้าค่อยๆเฮ็ดไปค่ะสามารถอันนี้มันเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ค่อยทั้งสะดวกจ้า จ้าจ้าเรามา อันนี้อบต.นะคะอบต.ของเรานะคะ ก็นี่นะคะเห็นไหม นี่ป้าก็จะพาเดินดูนะคะพอดีเมื่อกี้อบต.ค่ะเพิ่งได้รับเลือกตั้งไปมั้งคะ เพราะว่าเพิ่งเลือกไปอะค่ะอบต.อันนั้นก็บ้านญาติเรานะคะวัวก็ อยู่เหมือนเดิมนะคะตรงนั้น อีตรงนี้ก็คือเขากลัวเวลาฝนมานะคะเขากลัวเวลาฝนมาเขาก็เลยทำเหมือนเป็นคูไว้ก่อนนะคะแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าให้ดินเราไม่ไหล ให้ดินเราไม่ไหลลงมา ถนนนะคะให้ดินที่เราเสียเงินถมไปมันไม่เสียหายนะคะโอ้โหทีนี้นะคะ ปลูกไปเลยนะคะปลูกพยาค่าไปเลยนะคะ เยอะมากนะคะเยอะมากเลยที่เนี่ย คือตัดสินใจแม่บอกว่าถมไปเหอะมันลำบากเพราะว่ามันเหมือนตัวนี้มันจะเป็นที่สูงนะคะแล้วมันมีนาของเราอยู่อันเดียวอ่ะอยู่ไฮเดียวนะคะถ้าเกิดภาษาอีสานก็จะเรียกไฮเดียวก็คือเหมือนอยู่ร่องเดียวนี่แหละอันนี้มันก็จะนาไม่ใหญ่นะคะทีเนี้ยเวลาน้ำมันท่วมมันก็แบบว่าเราก็เกรงใจเนาะ มันมีอยู่ตรงนี้ตรงเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยอีตรงเนี้ยพอเราถมที่กว้างๆไว้แบบนี้เราจะปลูกผักทำเต็นท์อะไรเนี่ยมันจะสวย นี่ค่ะมันจะสวยมากเลยนะคะ มันจะสวยมาก เห็นไหมคะแม่ใหญ่เขามาถมเขาต้องถมนะคะเพราะว่าป้าเพชซี่จะทำรั้วนะคะเพราะว่าหนึ่งเราจะปลูกผักเราก็ไม่อยากให้วัวให้อะไรมากินผักของเรานะคะแม่ใหญ่เขาก็ต้องมีทางของเขาเข้านาของเขานะคะ คือก็นี่แหละค่ะคนเดียวกันที่ถมถนนให้แม่ใหญ่นี่แหละค่ะเรามาถมถนนของเรานะคะ นี่ค่ะมาถมถนนของเรา โอ้ยเรามาถมที่ให้เราแต่ดินของเรารู้สึกจะเป็นดินแบบว่า ขาวเนาะ อันนี้มันเหมือนดินโคลนอะ แต่นี้จะทำถนนดีนะคะดินเหนียวแบบนี้ อันนี้ก็โหยเห็นไหมฮะโล่งเลยเนาะ ทีนี้ก็จะเอาว่าจะเอาไม้ไผ่นะคะ มาล้อมรั้วไว้ก่อนเพราะว่า เราก็จะเริ่มแบบว่าปลูกผักปลูกเผือกนะคะ ก็จะเริ่มแบบปลูกผักปลูกอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็จะใกล้มาอยู่แล้ว มันได้ที่กว้างขึ้นค่ะ ได้ที่กว้างขึ้น เผื่อมาทำเป็น เขาเรียกอะไรนะห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นาเรามันก็ทำฝั่งนู้นเอานะคะ ฝั่งนู้นนะถัดจากบ้านเราไปนะคะ อันนี้คือ เหตุผลนะคะ เหตุผลที่เราถมที่ตรงนี้นะคะ คือมันไม่สะดวกเวลาเราเวลาหน้านามานะคะ มันน้ำมันจะขังตลอด มี FC บอกว่าป้าเพชรซี่ต้องทำท่อทีนี้มันทำท่อมันก็ต้องไปขอ นาคนอื่นเราเกรงใจเขา ทีนี้ถ้าเราจะทำท่อจากตรงนี้อ่ะจากตรงนี้แล้วก็แบบว่าผ่านเห็นไหมนาเราผ่านบ้านเราโอ้โหไม่รู้มันใช้ท่อกี่ท่อ เราไม่รู้ว่าใช้ท่อกี่ท่อนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่า ถมดีกว่า ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะลุงคิดก็จะได้ปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่นะคะ จะได้มีกิจกรรมทำที่นาก็จะได้ไม่เบื่อนั่นเองนะคะ ก็ นี่คือเหตุผลนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย